Happy birthday to me
Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me
ไอซ์อายุ ยี่สิบหก ขวบแล้วนะคะ
เอาจริงคือแก่มากแล้วอะแต่แบบต้องแอบแบลไว้ก่อนนะคะ
คือไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ จุดที่เราอายุเลยเบญจเพสมาอีก คือเลย ยี่สิบห้า แล้วคือ ยี่สิบหก แล้วนะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ happy มากเลยค่ะ คือไอซ์เกิดไปแล้วนะ เกิดไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษาเวลามันก็ล่วงเลยไปแล้วแหละ แต่ว่าไอซ์อยากจะทำสิ่งนี้ก่อนก็คือ haul birthday นั่นเอง หรือต้องเรียกว่า birthday haul ถึงจะถูก คืออะไรก็ไม่รู้แหละ birthday haul haul birthday ก็คือการรวมของที่ได้มาในวันเกิดที่ผ่านมานะคะ
ต้องบอกเลยว่าวันเกิดปีนี้เป็นปีที่ได้ของเยอะมากที่สุดแล้วมั้งของที่ว่าเนี่ยคือคำอวยพรจากทุกคนนะคะทั้งโซเชียลมีเดียทุกทิศทุกทางทุกคน Happy Birthday กันมามากมายเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมาที่นี้ด้วยค่ะ
ขอรับไว้ทุกคำอวยพรดีๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เค้กมาหลายก้อนมากค่ะ ก้อนแรกนี่เป็นเค้กแอเรียล เป็นเค้กที่ตอแหลมากเลยนะคะ คือแบบน่ารักมาก ได้มาจากสมุนทั้งสองนะคะ สมุนมนและสมุนมนที่ไปเที่ยวเกาหลีมาด้วยกันนะคะ คือทั้งสองนางก็ซื้อเค้กมาให้เซอร์ไพรส์ซึ่งก็น่ารักมากๆนะคะ ขอบคุณน้องๆทั้งสองนะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆ แล้วก็ได้เค้กวันเกิดจากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆชื่อแก๊งว่าแก๊งโอเชียนค่ะ เป็นเค้กที่ข้างหน้าเป็นสตรอเบอรี่จากเชเรกามิเย่นะคะ แล้วอีกก้อนหนึ่งก็ได้จากการไปทริป อี ทู ดี ที่เกาหลีนะคะ ก็แบบตื่นเต้นมากว่าเขาประกาศชื่อว่า icepadie ไอก็แบบเฮ้ยเราจะได้ของขวัญกล่องใหญ่เป็นเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้หรือเปล่า คือไม่ใช่ คือได้เค้กของขวัญวันเกิดนะคะ แต่ถึงยังไงก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ มาถึงของที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้างนะคะ มาเริ่มจากของที่แบรนด์ต่างๆ ส่งมาให้ไอก่อน มีแบรนด์ Kiehl's นะคะ ส่งสกินแคร์มาให้เป็นนี้ Hydro Plumping Retexturize Serum Concentrate ได้ข่าวมาว่าสิ่งนี้ดีเลิศประเสริฐศรีมากๆ จะช่วยเติมน้ำให้ผิวได้ มาพร้อมกับอันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นกันแดด Ultra Light Daily ยู วี Defense ใช้คู่กันให้หน้าใสให้หน้าไม่แก่อะไรอย่างนี้นะคะ Lancôme ก็ส่งสกินแคร์มาให้ด้วยนะคะ เป็นอันนี้คือ Advanced Genifique ซึ่งมันเป็นรุ่นที่แบบจะช่วยต่อต้านริ้วรอยไง
คือเหมือนเขารู้ว่าเราแก่ขึ้นเขาก็เลยส่งให้เราใช้นะคะ
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าแบบ concentrate คือเข้มข้นมากนั่นเองนะคะ ส่วนสิ่งนี้คือเป็น Energy de V ซึ่งเป็น Smoothing and Glow Boosting เป็นแบบ Liquid Skin Care
น่าจะเป็นคล้ายๆอารมณ์น้ำตรงน้ำตบอะไรเงี้ยให้ตบเข้าไปให้หน้ามันแบบไม่แก่ ขอบคุณนะคะ Lancôme
แล้วก็มีกล่องนี้จาก Biotherm ด้วยนะคะ อันนี้เป็น Blue Therapy Milky Lotion ขอบอกว่าไอเป็นแฟนคลับของ Blue Therapy คือใช้เป็นเซรั่ม in oil แล้วแบบชอบมาก
แล้วคือสิ่งนี้เอามาใช้คู่กันเป็น Milky Lotion นะคะ
แล้วก็มีอันนี้เป็น Biosource Foam นะคะ เอาไว้ล้างหน้า Purifying Foam Cleanser แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้คือเป็น Body Milk นะคะ ให้ความชุ่มชื้นแบบ สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยนะคะ ขอบคุณ Biotherm นะคะ
เขามีการ์ดมาให้ด้วยนะ มีการเขียนอวยพรอวยพร Happy Birthday นะคะน้องไอซ์ Happy Lucky Love in Game นะคะ ขอบคุณ คะ แล้วก็มี wishing you a day that's as special and beautiful in every way as you are ขอบคุณค่ะพี่บิ๊กแล้วก็มีอันนี้จาก Kiehl's ด้วยคุณไอชาที่ Happy Birthday Love Kiehl's Thailand ขอบคุณนะคะ
และนี่ค่ะ มาเป็นกระเช้าเลยนี่เออนี่ค่ะ กระเช้า Happy Birthday จากวิชี่และ La Roche-Posay เล่นใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือมีสกินแคร์ประมาณแสนล้านอย่างในนี้
มาสเมิร์ฟก็มี สเปรย์น้ำแร่ก็มี กันแดดก็มี ที่เช็ดหน้า micellar ก็มี โทนเนอร์ก็มี เยอะมาก หนักมาก ยิ่งใหญ่มาก ขอบคุณมาก ๆ นะคะ La Roche และ Vichy เย้
มีการ์ดด้วยเขียนไว้ว่าคุณ icepadie Happy Birthday ค่ะ จาก La Roche และ Vichy ขอบคุณนะคะ ก็จากการสังเกตนะคะ สังเกตได้ว่าจะเป็นแบรนด์สกินแคร์ทั้งนั้นเลยที่เขาส่งของมาให้ น่าจะเป็นเพราะว่าอายุที่เพิ่มขึ้นหมายถึงริ้วรอยที่มากขึ้น เขาก็เลยส่งสกินแคร์มาให้เราชะลอริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นบนหน้าเราแน่ๆเลยค่ะ แต่นอกจากสกินแคร์แล้วเนี่ยไอก็ได้สิ่งนี้มาด้วยค่ะทุกคนกรี๊ดแล้วกรี๊ดแล้วกรี๊ดแล้วสิ่งนี้นี่คือ blush on ของไคลี่จากผู้จัดการส่วนตัวของไอพี่ฟ้าแม่แม่นะคะ ขอบคุณนะคะแม่แม่
คือมันน่ารักมากเลยอะคือแบบเป็น blush on Kylie ที่อินนี่ไม่มีทางซื้อเองแน่ๆค่ะ เพราะว่าแพง
แล้วก็ไม่ซื้อครบทุกสีอย่างนี้ด้วย เหมือนแม่แม่จะรู้ก็เลยซื้อมาให้ครบทุกสีเลย คือแบบมันน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสีนี้สิ เป็นสีแบบแดงๆส้มๆนิดนึงใช่ปะแล้วก็สีนี้เป็นแดงแบบส้มๆแดงๆ อ๋อ มีความแตกต่าง แดงๆส้มๆ ส้มๆแดงๆ แล้วก็ยังมีชมพูนมๆแบบนี้ หูสีนี้คืออะไรแบบกรี๊ดมากอ่ะ มันจะต้องน่ารักมากแน่ๆบนอยู่บนแก้มของเรา ส่วนสีนี้ก็เป็นสีชมพูแบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนะคะ ข้างในเนี่ยเขามีเป็นลาย dot ด้วยเป็นเหมือนแบบผสมส้มๆเข้าไปอะไรอย่างนี้เนาะ
น่ารักมากเลยอะตื่นเต้นมากเลยอะคือแบบเพิ่งเคยได้ blush on เป็นของขวัญวันเกิดครั้งแรกแล้วเพิ่งรู้ว่ามันแบบดีใจขนาดนี้happy มาก
แล้วก็ได้สิ่งนี้มาด้วย อันนี้คือกระเป๋าน่ารักปุ๊กปิ๊กจากสมุนทั้งสองที่ซื้อเค้กแอเรียลให้ ก็ซื้อกระเป๋าให้ด้วยนี่เป็นกระเป๋าจากลีนาราวนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลย อันนี้เนี่ยไอพกไปเที่ยวที่เกาหลีด้วยนะ มีคลิปเปิดกระเป๋าด้วยถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่ามันจุของได้เยอะแค่ไหนใส่อะไรเข้าไปได้บ้างแล้วมันเป็นอะไรยังไงเนี่ยสามารถไปดูคลิปเปิดกระเป๋าที่เกาหลีได้นะคะ
ไม่รู้ว่าถึงวันที่คลิปนี้ออกไปคลิปนั้นจะปล่อยหรือยังไม่รู้ว่าใครจะออกก่อนนะ
แต่เอาเป็นว่ากระเป๋ามันน่ารักมากเลยนะคะ มีความฟุ้งฟิ้งสุดๆ ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะคะ แล้วก็สิ่งนี้ไอซื้อให้ตนเองนะคะ เป็นกระเป๋าเบาๆของอิเซมิยาเกะ ซึ่งซื้อมาเอาไว้ใส่คอม เพราะทุกวันนี้เนี่ยใส่คอมกับอะไรก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกว่าแบบมันเสียบุคลิกก็เลยคิดว่าแบบ
เราควรจะมีกระเป๋าดีๆสักหนึ่งใบเอาไว้ใช้ใส่คอมนะคะ ก็เลยเป็นกระเป๋าใบนี้ ซึ่งมันก็โอเคเลยอะมันเกิดมาเพื่อวัตถุประสงค์ใส่คอมแล้วมันก็ได้ใส่คอมจริงๆ แล้วมันก็แบบสวยดีใส่ของได้เยอะไปงงไปงานอะไรอย่างเงี้ยก็แบบใส่ใส่ของไปเบาๆเบาดีนะคะ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเป็นของที่มีความกรี๊ดเบอร์แรงมากๆ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้ดูนะคะ นี่ของของวันเกิดของพี่โต้จะมาแกะกันนะคะ ไอคิดว่ามันจะต้องเป็น iPad หรือไม่ก็เป็นกระจก หรือไม่ก็เป็นนาฬิกา iPad เหรอ iPad เหรอขออนุญาตแกะแรงๆนะ iPad เหรอ นะนะนะ iPad เหรอจริงเหรอ iPad ให้เขาเหรอ ให้ถูกด้วยเหรอไอ้นี่มันคือ iPad นะมันคือ iPad จริงเหรอ
แล้วจะแกะพลาสติกออกทำไมเนี่ยมันมีไอ้ใบส่งประกันอยู่นะ เราแกะแล้ว
มันคือ iPad จริงด้วยอ่ะมันคือ iPad อ่ะไออยากได้ iPad เหรอ
อ้าวไม่อยากได้หรอ
อยากได้แต่เราไอทายถูกด้วยอ่ะคือทายแล้วไอทายถูกเนี่ยว่ากล่องมันเหมือน iPad อ่ะขอบคุณนะ มันคือ iPad ค่ะทุกคน ขอเสียงกรี๊ดให้กับ iPad คือจริงๆก็มีความชั่งใจก็แบบอยากได้ก็อยากได้แต่ก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นแต่คือพอแฟนซื้อให้อ่ะ
มีความปลื้มปิ่มดีใจมากๆ คือแบบแฟนรักเรา แฟนซื้อ iPad ให้เรามีความสุขมาก happy มาก ปกติแฟนไม่ค่อยซื้อของจริงจังให้นึกออกไหม
คือนางจะชอบซื้อของให้ในวันที่แบบไม่ได้เป็นวันสำคัญอะไรอ่ะเป็นวันอะไรก็ไม่รู้ก็ซื้อให้อันนี้ก็ซื้อให้แต่พอเป็นวันสำคัญวันก่งวันเกิดอะไรเงี้ยบ้างก็มีลืมไปบ้างนะปีนี้มันแบบมันเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของของขวัญวันเกิดที่ทำให้รู้สึกประทับใจมากจริงๆ
ก็ดีใจมากที่ได้ iPad นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยก็จะดู Instagram ดู Facebook เล่น YouTube ผ่านใน iPad หมดเลย หน้าจอก็ใหญ่ทำอะไรก็ได้ดีไปหมดเลย happy มากๆนะคะ
จริงๆไม่มีอะไรมากหรอกแค่อยากอวดว่าได้ iPad เป็นของขวัญวันเกิดอะค่ะ
อย่างที่เคยบอกไปเกลียดได้ด่าได้แต่อย่าแรงมากนะคะ
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามีอีกหนึ่งอย่างค่ะเป็นของขวัญจากเพื่อนสนิทที่สุดของไอซ์ชื่อตาลนั่นเองมีเขียนโน้ตไปด้วยอะนี่ไม่ได้แกะเลยนะเรามาแกะพร้อมกันนางบอกว่าของขวัญจากเรานะจริงๆมันก็เล็กๆน้อยๆเราแค่อยากขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่น่ารักเสมอมาอุ้ยคิวจังขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะทำงานน้อยลงก็คงยากแต่ก็ขอให้พักเยอะขึ้นแล้วกัน <laughs> ขอบคุณนะตาเรามาดูดีกว่าค่ะว่าคืออะไรนี่ตื่นเต้นมากเลยอะ
มีชั้นหนึ่งตกใจหมด
โอ้ มันคือนาฬิกานาฬิกาแบบนาฬิกาเลยนะ
คุณพระคุณเจ้าช่วย น่ารักอะไรเช่นนี้เนี่ย ต่อไปนี้จะเป็นคนรู้เวลาเวลาแล้วค่ะทุกคนเพราะเรามีนาฬิกา อายุ ยี่สิบหก แล้วแต่ใส่นาฬิกาเองไม่ได้คืออะไรคะ
นี่น่ารักมากเลยเวลาทำอะไรก็จะมีความแบบ น่ารักมากเลยดูสิมันแบบ so cute จ้านั่นแหละค่ะนี่ก็เป็นของทั้งหมดนะคะที่ได้มาในวันเกิดที่ผ่านมาครบรอบ ยี่สิบหก ปีขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยอีกหนึ่งทีนะคะทุกคนให้ของขวัญมาขอบคุณมากๆจริงๆรวมทั้งเครื่องขวัญต่างๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเลยค่ะ
ก็แก่ขึ้นอีกปีนะคะ แต่ก็จะไม่สนใจค่ะ ก็ทำตัวแอ๊บแบ๊วต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้แคร์อายุอะไรเท่าไหร่นะคะ
จบค่ะหมดเรื่องแล้วค่ะจะมาเหอะจะมาเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ